สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง jk ค่ะ Honda Civic นะคะ คันนี้ราคาเบาๆนะคะ สามหมื่นหนึ่งพัน บาท เป็นยุคปี เก้าสิบ นะคะ คันนี้ ก็ขายตามสภาพกันเลยนะคะ เจ้าของบอกเครื่องดีแน่นอนนะคะ ใครสนใจก็ลองไปขับดูได้นะคะ ลองไปขับดู ลอง ลองไปดูตัวจริงนะคะ ว่าสวยเปล่า เราเห็นแต่รูปภายนอกก็สมราคาเขาเนาะ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ กระจกเป็นมือหมุนนะคะ มือหมุนทั้งสี่บานเลยนะคะ เบาะหนังไม่ขาดนะคะ มีเขาเรียกอะไรอะ เป็นรอยแตกบ้างตามอายุการใช้งานนะคะ แต่ไม่ขาด นี่นะคะ เจ้าของเขาบอกว่าถ้าใครสนใจอ่ะ ให้ไปลองขับดูนะคะ ราคา สามหมื่นหนึ่งพัน บาทเนี้ย ก็เขาให้ข้อมูลมาแค่นี้จริงๆนะคะ ถ้าใครสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็แนะนำให้โทรไปถามโดยตรงได้เลยนะคะ อ๋อเกียร์ธรรมดานะคะ ลืมบอกขอโทษด้วยนะคะ ลืมบอกจริงๆ เป็นเกียร์ธรรมดาเนาะ เบอร์โทรเจ้าของใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ กิ้งก้างไปถามได้เลยนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามกันได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทรเจ้าของโดยตรงนะคะ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ